สวัสดีครับ พบกับ Flash News กับผมนายพีรพัฒน์ ผ่องมณี ทางการอินโดนีเซียเร่งออกสำรวจความเสียหายหลังคลื่นยักษ์สึนามิปริศนาซัดทำลายหมู่บ้านชายฝั่งกลางดึก เชื่อมั่นเป็นเพราะแรงปะทุของภูเขาไฟเกาะกากาตัวยอดผู้เสียชีวิตยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 ทางการอินโดนีเซียได้สั่งระดมเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเข้าสำรวจความเสียหายและช่วยเหลือผู้ประสบภัยหลังคลื่นยักษ์สึนามิซัดเข้าทำลายชายฝั่งทะเลบริเวณช่องแคบซุนซาระหว่างเกาะสุมาตราและเกาะชวาเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับ ล่าสุดทางการอินโดนีเซียได้เพิ่มยอดตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้เป็น 43 ราย ประชาชนได้รับบาดเจ็บเกือบ 600 ราย และได้รับแจ้งผู้เสียหายอีก 2 ราย ขณะที่บ้านเรือนเกือบ 450 หลังคาเรือนได้รับผลกระทบ มีโรงแรมหลายๆแห่งได้รับผลกระทบอีกด้วยครับ เราจะไปพาทุกๆท่านไปพบกับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยครับ
Teman-teman, minta tolong tepuk tangan buat Mr. Andi Petrus.
ในเหตุการณ์ครั้งนี้ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า ทางประเทศอินโดนีเซียได้รับผลกระทบอย่างมากและเราอาจจะได้รับผลกระทบตามไปด้วย ดังนั้นแล้วทาง Flash News จะพาทุกๆท่านไปพบกับเหตุการณ์จำลองของการเกิดขึ้นยักษ์สึนามิและเราจะพาทุกๆท่านไปพบแนวทางการป้องกันเมื่อเกิดขึ้นยักษ์สึนามิไม่ว่าจะเป็นก่อนเกิดเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุการณ์และหลังเกิดเหตุการณ์ครับ
ทุกคนดูนี่สึนามิเร็วๆไปกันเถอะ
Keep away from the beach and river mouth.
การเตรียมความพร้อมก่อนเกิดสึนามิ ทำความเข้าใจวิธีการเตรียมรับมือกับสึนามิ ศึกษาเกี่ยวกับการอพยพหนีภัย เตรียมของใช้อื่น ๆ ที่จำเป็น
การปฏิบัติตนขณะเกิดสึนามิ วิ่งหนีไปยังพื้นที่ปลอดภัย โดยควรหนีขึ้นที่สูง และอย่าวิ่งตามเส้นทางที่ขนานไปกับชายฝั่ง อยู่ในที่ที่ปลอดภัย จนกระทั่งแน่ใจว่าปลอดภัยแล้ว หรือมีประกาศจากศูนย์เตือนภัยว่าไม่มีสึนามิแล้ว ไม่ควรหลบอยู่ในรถยนต์ เนื่องจากคลื่นสามารถพัดพารถยนต์ไปได้ ติดตามข่าวสาร คำสั่งและข้อแนะนำอย่างต่อเนื่อง ถ้าอยู่บนเรือให้แล่นเรือออกไปบริเวณน้ำลึก และลอยเรืออยู่กลางทะเลจนกว่าเหตุการณ์จะสงบลง หรือติดต่อสอบถามข้อมูลจากท่าเรือถึงความปลอดภัยก่อนเดินทางกลับท่าเรือ
การปฏิบัติตนภายหลังเกิดสึนามิ ตรวจสอบความเสียหาย ตรวจสอบทรัพย์สินและอาคารบ้านเรือน แต่ไม่เข้าไปพื้นที่ที่แจ้งว่าเป็นพื้นที่อันตราย ติดตามข่าวสารและเตือนภัยอย่างใกล้ชิด เพื่อเตรียมความพร้อมรับสึนามิหรืออาฟเตอร์ช็อกตามมา ระมัดระวังโรคระบาดหลังเกิดสึนามิ
คลื่นสึนามิ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าคลื่นสึนามิเป็นคลื่นน้ำขึ้นน้ำลงชนิดหนึ่ง จริง ๆ แล้วสึนามิไม่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ สึนามิก็เป็นเหมือนคลื่นทะเลทั่วไปเพียงแต่มีขนาดใหญ่มากเป็นพิเศษ สึนามิมีท้องคลื่นและยอดคลื่นไม่มีการเคลื่อนที่ของน้ำแต่เป็นการเคลื่อนที่ของพลังงานผ่านน้ำ ความแตกต่างอยู่ตรงแหล่งที่มาของพลังงานสำหรับคลื่นปกติในมหาสมุทรพลังงานมาจากลม เพราะว่ามันส่งผลกระทบผิวหน้าเท่านั้นคลื่นปกติจึงมีขนาดและความเร็วจำกัด แต่สึนามิเกิดจากพลังงานที่ก่อตัวใต้น้ำ จากการประทุของภูเขาไฟ จากแผ่นดินถล่มใต้น้ำ หรือที่เกิดบ่อยที่สุด คือแผ่นดินไหวที่พื้นมหาสมุทรซึ่งเกิดจากแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาในน้ำ พลังงานนี้เดินทางสู่ผิวน้ำ ผลักดันน้ำและยกน้ำสูงขึ้นเหนือกว่าระดับน้ำทะเลปกติ แต่แรงโน้มถ่วงดึงน้ำกลับลงมาทำให้พลังงานกระเพื่อมออกไปในแนวนอน นี่คือกำเนิดของสึนามิ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 500 ไมล์ต่อชั่วโมง เมื่อสึนามิยังอยู่ห่างจากชายฝั่ง มันยากที่จะสังเกตเห็นสึนามิ เพราะมันเคลื่อนที่ตลอดความลึกของน้ำ แต่เมื่อสึนามิถึงบริเวณน้ำตื้น จะเกิดผลของความตื้นของพื้นทะเล เพราะว่าพลังงานเคลื่อนผ่านบริเวณที่มีปริมาณน้ำน้อยลง พลังงานมหาศาลที่ยังมีมากอยู่จึงถูกบีบอัด ความเร็วคลื่นลดลง ขณะที่ความสูงคลื่นเพิ่มขึ้นได้ถึง 100 ฟุต คำว่าสึนามิเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าคลื่นท่าเรือ เพราะสึนามิมักจะปรากฏให้เห็นต่อเมื่อมันถึงใกล้ชายฝั่งแล้ว ถ้าท้องคลื่นของสึนามิมาถึงชายฝั่งก่อน น้ำทะเลจะถอยห่างจากชายฝั่งไปไกลกว่าปกติ ก่อนที่ตัวคลื่นจะเข้าถึงชายฝั่ง ซึ่งก่ออันตรายได้มากจากความเข้าใจผิด
สึนามิเป็นภัยพิบัติที่เราไม่สามารถต้านทานได้ และอาจเกิดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้เรามีระยะเวลาเตรียมตัวสั้นเมื่อเกิดเหตุขึ้น ดังนั้นการเตรียมพร้อมรับมือสึนามิตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ ถือเป็นทางออกที่ดีที่สุด ทุกวันนี้เรามีหน่วยงานที่เรียกว่า ศูนย์เตือนภัยสึนามิแห่งภูมิภาคแปซิฟิก ซึ่งคอยเฝ้าระวังการเกิดสึนามิ โดยประเมินผลจากทุ่นตรวจวัดคลื่นที่กลางทะเล ประกอบกับข้อมูลแผ่นดินไหวจากศูนย์ข้อมูลแผ่นดินไหว แล้วจึงประกาศเตือนภัยมาที่ภาคพื้นดิน ดังนั้นเราควรหมั่นตรวจสอบข่าวสาร และเปิดรับการเตือนภัยอยู่เสมอ ศึกษาพื้นที่บ้านของตัวเองว่าอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ ปลอดภัยยามเกิดสึนามิหรือไม่ หากอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ควรศึกษาเส้นทางหนีฉุกเฉินเตรียมไว้ และให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เมื่อมีการซักซ้อมการปฏิบัติตัวเมื่อเกิดภัยพิบัติ และเมื่อได้รับสัญญาณเตือนภัยสึนามิ ตั้งสติให้ดี ปิดแก๊ส สับสวิตช์ไฟในบ้านให้เรียบร้อย เตรียมสิ่งของจำเป็นให้เพียงพอสำหรับสมาชิกในครอบครัว เช่น น้ำดื่ม อาหารสำเร็จรูป วิทยุ ไฟฉาย ถ่านไฟฉาย ยาที่จำเป็น ชุดปฐมพยาบาล และอุปกรณ์ช่วยชีวิต เช่น เชือกหรือนกหวีด เป็นต้น จากนั้นจึงอพยพไปยังที่หลบภัย ตามเส้นทางหนีที่ได้เตรียมเอาไว้ หลังจากเกิดสึนามิแล้ว ควรอยู่ให้ห่างอาคารที่ได้รับผลกระทบจากคลื่น เพราะอาจเกิดเหตุอาคารทรุดได้ อย่าเพิ่งรีบกลับเข้าบ้าน จนกว่าจะได้รับการยืนยันความปลอดภัยจากทางการ นอกจากนี้ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยลดความเสียหายจากสึนามิได้อย่างที่เราคาดไม่ถึง ซึ่งก็คือพื้นที่ป่าทึบหรือป่าชายเลน เพราะสามารถช่วยดูดซับพลังงาน และลดการแผ่ลึกของสึนามิได้ รู้อย่างนี้แล้วเราควรช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะนอกจากจะช่วยให้บ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ ยังช่วยลดความเสียหายยามเกิดภัยพิบัติได้อีกด้วย
วันนี้ Flash News ของเราขอตัวลาไปก่อน พบกับ Flash News ในครั้งหน้า สวัสดีครับ